สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพาทำน้ำพริกกะปิ ส่วนประกอบก็จะมีอะไรบ้างยายไร
มีกระเทียมค่ะกระเทียม3-4 กีบ
เทียม 3-4 ก
แล้วพริกขี้หีนู10
บ
เม็ด
พริกขี้หนู10 เม็ดนะคะ
เผ็ดไหมถ้าคนชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆ
ตำไปเรื่อยจนพริกกับกระเทียมละเอียด ตำปัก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 ไปเรื่อย
ก็เอากะปิไปเผา
แล้วเราก็เตรียมเอากะปิไปเผาห่อใบตองเผายิ่ง ถ้าเอาไปเผาก็จะทำให้กะปิมีความหอมขึ้นนะคะ
ใบตองก่อน ตั้งเตาไฟ
แล้วเราก็นำกะปิมาห่อใบตองเพื่อนำไปย่างไฟให้หอมๆนะคะไปกันเลย
อันนี้ลงก่อน
แล้วก็เตรียมเตาไว้ เราก็เอากะปิมาย่างกับไฟนะคะเพื่อให้กะปิสุกมันจะมีความหอมขึ้นนะคะ นี่ย่างกะปินะคะ นี่นะคะกะปิที่เราย่างนะคะเราก็ย่างไปเรื่อยนะคะกับ อีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อให้กะปิมีความหอม กะปิแท้ต้องกะปิของใต้ยิ่งอร่อยมากๆเลยจ้า ระหว่างที่รอตำกะปิเราก็มาต้มผักรอนะคะนี่ พอมีหน่อไม้มีมะระ
ผักไห่
ผักไห่ หลังจากที่เราย่างกะปิแล้วเราก็เอามาใส่ครกตำนะคะตำไปเรื่อย ฝีมือแม่ไรจ้า
กินข้าวภูฏานเอง
ตำไปเรื่อย
ที่เกลือปวงฉันไว้ไหนวะเมื่อกี้ฉันเห็นหลัง
กะปิเราใส่เท่าไหร่นะคะ
ช้อนนึง
กะปิ1 ช้อนนะคะ กะปิที่ย่างไฟแล้ว เราใส่มะเขือพวง10 เม็ดนะคะใครชอบเยอะๆก็ใส่เยอะๆเลย ตำลงไปตำพอ แตกนะคะมะเขือพวง แล้วก็ตามด้วย
ไม่ชอบหวานก็แค่ช้อนเดียวเนาะ
เราก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ1 ช้อนนะคะ แล้วเราก็ตำต่อไป
มะนาวล่ะ มะนาวอีก1 ลูก ร้อน
ใส่น้ำร้อน1 ทัพพีนะคะ
น้ำที่ต้มแล้ว
น้ำที่ต้มแล้ว1 ทัพพี
แล้วแต่คนชอบเปรี้ยวไม่เปรี้ยว
แล้วเราก็ใส่มะนาว1 ลูกครึ่งนะคะถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่1 ลูกครึ่งถ้าไม่ชอบเปรี้ยวก็ใส่แค่1 ลูกก็พอ บีบมะนาวลงไปนะคะ กลิ่นมะนาวแบบยั่วน้ำลายยั่วๆเลย
แล้วเอาความเปรี้ยวต้มผักเสร็จแล้ว
น้ำพริกกะปิ
เปรี้ยวไหม เปรี้ยว ทุกทีฉันจะใส่ปี เปรี้ยวปรี๊ด
กลิ่นมะนาวหน้าน้ำลายไหล แล้วเราก็ตำคลุกต่อไปจนกะปิเข้ากัน
น่ากินว่ะ
สีสันก็จะออกมาสีสวยน่ารับประทาน เราให้น้ำตาลปี๊บกับกะปิละลายให้เข้ากัน เดี๋ยวเราก็จะมาตักใส่ถ้วย
เฮ้ยลืมเก็บพริก
พร้อมเสิร์ฟ
ที่อันนั้นเป็นหัวพริกขี้หนูน้อยๆหน่อย
แล้วเราก็มาเก็บ พริกขี้หนูนะคะ เพื่อไปโรยในน้ำพริกกะปิถ้าชอบเผ็ดมากเราก็กินลูกโดดของพริกขี้หนูนะจ๊ะนี่ เตรียมไปใส่น้ำพริกกะปิกันเลย แล้วเราก็นำพริกขี้หนูมาโรยใส่น้ำพริกกะปินะคะ เดี๋ยวเราจะไปจัดจานพร้อมเสิร์ฟกันเลย นี่นะคะ น้ำพริกกะปิก็เสร็จแล้วทานกับผักเคียงนะคะ มีฟักทองมี ผักกวางตุ้งมีแดงมี อะไรมาละหรือมีเจี๊ยบ หน่อไม้นะคะน้ำพริกกะปิ สูตรแม่ไรจ๋าดิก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  เรียบร้อย กับข้าววันนี้ เรามาดูใกล้ๆกัน นี่ น้ำพริกกะปิ พร้อมผักมากมาย ฟักทองกระเจี๊ยบ หน่อไม้ ผักไห่ แตง ผักกวางตุ้ง น้ำพริกกะปิ อร่อยเลิศในปัตตภี ไข่ทอดชะอม คู่กับน้ำพริกกะปิอร่อยอร่อยนะจ๊ะนี่น้ำพริกกะปิ
อะไรยายอุ้ยถ่ายเรือ